สวัสดีครับลูกค้าตัวนี้ตัว DC 24 โวลต์นะครับเดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้าดู นะครับ ดูสเปควาล์วก่อนนะครับ DC 24 โวลต์ตัวนี้เนี่ยจะใช้เวลานะฮะ walk time ในการ on off เนี่ย ไวกว่า 220 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับอ่ะ ใช้เวลาประมาณ 5 วิครับ ในการ install เนี่ยเราต้องตั้งลูกบอลด้วยนะครับให้ตรงศูนย์ ซีตัวนี้เป็น RPTFE ฮะเทฟลอนคาร์บอน ได้ 350 องศาอ่ะ เปิด 1 2 3 4 5 ครับ ขอบคุณครับลูกค้าสวัสดีครับ นะครับตัวนี้เป็นไดอะแกรมมันนะครับ